ดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าพรในความรักของคุณวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีพรอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป เนื่องจากวันนี้วันดีนะคะ ก็จะเป็นการทำคลิปที่แบบไม่ซีเรียสนะคะ คิดดีทำดีพูดดีนะคะเพื่อนๆ แล้วนุ่นก็มีสิ่งดีๆมาแจกให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วน หลวงปู่ทวดนะคะ วัดห้วยนะคะ ห้วยมงคล นุ่นจะมีให้เพื่อนๆสองรางวัล กติกานะคะ ง่ายๆมากเลย เพียงแค่นะคะ พิมพ์ชื่อเล่น และอธิษฐานขอพรของคุณมาแค่หนึ่งข้อ เรื่องเดียวนะคะ ว่าคุณอยากได้พรข้อไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวนุ่นจะสุ่มนะคะ ผู้โชคดีนะคะ เป็นเอ่อพระนะคะ หลวงพ่อทุหลวงหลวงปู่ทวดสองรางวัลนะคะ แล้วก็นะคะ เต่าทองหนึ่งรางวัล เต่าเงินหนึ่งรางวัลนะคะ กติกานะคะ เหมือนเดิมพิมพ์ชื่อเล่น แล้วก็ขอพรในสิ่งที่คุณอยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวนุ่นจะสุ่มผู้โชคดีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆส่งจิตส่งใจมานะ พรในความรักของคุณในวันนี้นะคะ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด คืออะไรบ้าง ชางโอนะคะ เมื่อชางโอปรากฏหมายถึงว่าสิ่งที่คุณปรารถนาสูงสุดในเรื่องของความรักนะคะ ที่คุณเคยร้องขอคุณกำลังจะได้นะคะ แต่ก็จะได้ก็ต่อเมื่อคุณมีกิจกรรมทำไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ทุกข์กับมันนะคะ สิ่งที่คุณเคยร้องขอไว้นะคะ และคุณนะคะ ใช้ชีวิตตามปกติมีกิจกรรมบันทึกประจำวันทำทำงานนะคะ อาบน้ำกินข้าวนะคะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามปกติชีวิตคุณปกติโดยไม่ทุกข์ไม่ร้อน คุณจะได้นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องของความรักนะคะ แล้วเมื่อได้ไพ่ใบนี้นะคะ follow inside นะคะ หมายถึงการปฏิบัติตามป้าย ก็หมายถึงว่าการปฏิบัติในสิ่งที่คุณอยากทำในสิ่งที่มันเป็นถูกสิ่งที่ถูก สิ่งที่ควรกระทำนะคะ ทำในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่คุณมีความสุข ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องตามทำทันรองคองธรรมนะคะ อ่าแล้วต่อไปนะคะ ไพราวีโยกินีหมายถึงสิ่งที่น่าเกรงขาม สิ่งที่น่ากลัว การต่อสู้กับสิ่งที่อยู่ในใจ สิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นจุดเอ่อเหนี่ยวรั้ง จุดที่มันแย่นะคะ จุดที่มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยหลงไหล ทำให้คุณแบบออกจากสิ่งนั้นไม่ได้ ต่อสู้กับความไม่ถูกต้อง ต่อสู้กับสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์นะคะ เมื่อคุณหลุดพ้นเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่สง่างาม คุณจะกลายเป็นคนที่ ได้เอ่อความน่าเกรงขามนะคะ แล้วมันเหมือนกับว่า คุณจะได้รับชัยชนะในทุกๆสิ่งนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ เทวทูตลาพันเซลนะคะ ราฟาเอลนะคะ อ่าน อ่านยังไง ราฟาเอลนะคะ เป็นไพ่แห่งการ healing จิตใจตัวเอง healing ด้านสุขภาพ healing เอ่อ เรื่องหัวใจตัวเอง บางทีคุณอาจจะผ่านเรื่องราวความเศร้าความเสียใจ พรที่ที่คุณจะได้รับนะคะ ก็คือคุณจะได้ฟื้นฟูจิตใจ คุณจะมีสุขภาพจิตใจที่ดีขึ้น คุณจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น บางคนเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการออกกำลังกาย บางคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะ บางคนออกกำลังกายนะคะ และคุณจะกลายเป็นคนที่สวยงามขึ้นนะคะ และสิ่งที่คุณจะได้พรอีกหนึ่งข้อก็คือความปรีชา ความฉลาด ความคิดเป็น ความอยู่ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ คือจะดีขึ้นหลังจากที่คุณเยียวยา healing ตัวเองนะคะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ใบไพ่พระพิฆเนศนะคะ Homemade หมายถึงความสมบูรณ์ หลังจากที่คุณนะคะ หา กิจวัตรประจำวัน ทำชีวิตให้มีความสุข ทำในสิ่งที่ถูกที่ควร เอ่อ หลุดพ้นออกความกลัวจากความกลัวทั้งทางทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ ไม่เหมือนแบบไม่ตกเป็นทาสใคร ไม่เอาตัวไปยึดติดกับใคร ไม่ยอมให้ใครทำร้ายจิตใจคุณนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่หนึ่ง เยียวยาตัวเอง หัวใจดี จิตใจดีนะคะ อ่า ร่างกาย คุณบางคนเนี่ยออกกำลังกาย ให้อาหารแบบสุขภาพ ตัวเองคุณคือดูดีหมดทุกอย่างแล้ว พอคุณดูดีหมดทุกอย่างเนี่ย คุณจะกลายเป็นความสมบูรณ์แบบ พอความสมบูรณ์แบบ คุณก็จะได้พบกับความรักที่คู่ควร ความรักที่เหมาะสมกับคุณ ความรักที่คุณไม่ต้องพยายาม ความรักที่คุณไม่ต้องเหนื่อย ความรักที่คุณไม่ต้องเอาอกเอาใจใครนะคะ คุณจะได้รับคนที่เหมาะสมและคู่ควร คนที่ดีกับคุณ คนที่เกรงใจคุณ คนที่พา เอ่อ ให้คุณไปเจอสิ่งที่ดีๆ คนที่มารักษาเยียวยาจิตใจคุณ คนที่ทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะ นี่คือพรความรักที่คุณจะได้เจอในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังนะคะ ในความรัก ขอให้คุณได้พบรักดีๆนะคะ อย่าลืมนะคะ พิมพ์ชื่อนะคะ แล้วก็คำอธิษฐานหนึ่งข้อที่คุณอยากได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาสุ่มแจกรางวัลกันนะคะ แล้วก็ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็คือแอดไลน์หรือดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะ ทักมาสอบถามคิวได้จองคิวไว้ก่อนเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้นุ่นไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆสมความปรารถนาค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย